สวัสดีครับท่านสมาชิกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยทุกท่านครับ ขอเชิญชวนร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ซึ่งจากเดิมเนี่ยเราจะประชุมกันทุกวันที่ 4 มีนาคมนะครับ แต่ปีนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ ได้ร่วมประชุมอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ และเนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิดนะครับ สมาคมนักข่าวจึงใช้มาตรการ เว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ และมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดนะครับ จึงอำนวยความสะดวกด้วยการใช้ระบบออนไลน์ในการประชุมนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom นะครับ ซึ่งสามารถสแกน QR Code ในลิงก์ด้านล่างนะครับ ที่จะแนบไว้นะครับ เพื่อให้ท่านสมาชิกไม่ต้องเดินทางมายังอาคารสมาคมนักข่าวนะครับ ส่วนกำหนดการทั้งหมดนะครับ ก็สามารถดูได้จากลิงก์ด้านล่างเช่นกันนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ 28 กุมภาพันธ์นี้ก็เชิญชวนสมาชิกทุกท่านมาประชุมพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ